บุคคลคนหนึ่งที่เขา กำลังจะกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับอะไรคือเครื่องหมายอะไรคือ ก็เรียกว่า จุดจบที่งดงามสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาฉะนั้นพี่น้องครับการตายนั้น ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับบรรดาผู้ศรัทธา ที่เขาเหล่านั้นจะได้รับ ความสุข ได้รับความดี ตอนที่เขาอยู่ในหลุมฝังศพ และแม้กระทั่ง วิญญาณของบรรดาผู้ศรัทธา นะครับจะได้อยู่ในสวนสวรรค์ จะได้อยู่ในกระโจม นะครับ ในสวนสวรรค์ นะครับแม้กระทั่งคนที่ตายชะฮีด พวกเขาเหล่านั้น จะได้รับความผาสุก นะครับวิญญาณของพวกเขาเหล่านั้น จะอยู่ในกระเพาะในในกระเพาะนกสีเขียวนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้พวกเขาเหล่านั้นได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เมื่อใดก็ตามที่เราทุกคนนั้นถูกทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราทั้งหลายนั้น ได้ประกอบคุณงามความดีก่อนที่เราจะกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายถึงเครื่องหมาย นั่นหมายถึงเครื่องหมายสัญญาณจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นการบ่งชี้ให้เราได้เห็นว่านี่คือเครื่องหมายของคนที่ดีทั้งหลาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวหะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกว่าอิซาอาราดัลลอฮุบิอับดิฮิลค็อยรอัจญะละละฮุลอุกูบะฟิดดุนยา วะอิซาอาราดัลลอฮุบิอับดิฮิชชัรอัมซะกะอันฮุบิซัมบิฮัตตายุวาฟิยะบิ ยอมัลกิยามะห์ พี่น้องครับ เมื่อใดก็ตามที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ที่จะให้บ่าวของพระองค์นั้นได้รับความดี นะครับหากว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ที่จะให้บ่าวของพระองค์นั้นได้รับความดีพี่น้องครับพระองค์ก็จะ ทำการรีบเร่งที่จะลงโทษ ในดุนยา นะครับหมายถึงว่าอัลลอฮ์ต้องการที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นเจอบททดสอบ เพื่อที่จะให้เขากลับไปสู่อัลลอฮ์ในสภาพที่เขาไม่มีบาปอันนี้เป็นการลบล้างความผิด แต่บุคคลใดก็ตามที่อัลลอฮ์ประสงค์ที่จะให้เขาเหล่านั้น ได้รับความชั่วนะครับ หมายถึงว่าได้รับการลงโทษจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะเก็บบาปนั้นเอาไว้ อัลลอฮ์จะยับยั้งบาปอันนั้นเอาไว้เพื่อต้องการที่จะไปลงโทษในวันกิยามะห์ นะครับพี่น้องครับพี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ทั้งหลายสิ่งใดก็ตามที่เกิดกับบรรดาผู้ศรัทธา ให้เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นต้องการที่อัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะลบล้างบาปของเรา แต่คนที่ปฏิเสธคนที่ไม่ละหมาดคนที่ยังละทิ้งหลักการศาสนาแต่เขามีชีวิตอย่างสุขสบายพี่น้องครับพี่น้องไปไม่ต้องไปอิจฉาเขาไม่ต้องไป แสดงความ รู้สึกเสียใจกับตัวเองว่าเราไม่ได้มีความสุขทั้งๆที่เราเป็นผู้ศรัทธาพี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกแล้วว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเก็บการลงโทษของพระองค์ นะครับ แล้วก็เอาการลงโทษของคนที่ปฏิเสธนั้น ไปไว้ในวันกิยามะห์นะครับแล้วก็พี่น้องครับ ให้เรารู้ว่าเครื่องหมายจุดจบของบุคคลหนึ่งนั้น ใครก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์พี่น้องครับ อัลลอฮ์ก็จะดลใจให้เขาได้ปฏิบัติคุณงามความดีก่อนที่เขาจะเสียชีวิตก่อนที่เขาจะสิ้นลมหายใจท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซาอาราดัลลอฮุอัซซะวะญัลบิอับดิบิอับดินค็อยรอ นะครับเมื่อใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ที่จะให้บ่าวคนหนึ่งนะครับได้รับความดี บิอับดิลค็อยรออาซะละฮูอัลลอฮ์ก็จะให้เขานั้นมีความหอมหวาน อะไรคือความหอมหวานพี่น้องครับกะละวะมาอาซะลุฮูนะครับบรรดาซอฮาบะห์ก็ถามท่านนบีบอกว่า อะไรคือความหอมหวาน ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นบีบอกว่ากอละยัฟตะฮุลลอฮุอัซซะวะญัลละฮูอามัลันซอลิฮะกับลาเมาติซุมมะยักบิดุฮูอะลัยฮิ นะครับบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดเป็นหะดีษซอฮีฮ์จากอิหม่ามอัลบานีนบีบอกว่าคำว่าความหอมหวานความอ่อนหวานหมายถึงอัลลอฮ์จะเปิด ความดีให้กับเขา ให้เขาได้ปฏิบัติคุณงามความดีก่อนที่เขานั้น จะกลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเขาได้ทำคุณงามความดีแล้วพี่น้องครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเก็บวิญญาณเขาไป นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในลักษณะของบุคคลที่เขานั้น ได้รับการดลใจจากอัลลอฮ์เป็นจุดจบที่ดีเป็นจุดจบที่งดงามกับชีวิตหนึ่งที่เขากำลังจะกลับไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ เราทุกคนไม่สามารถที่จะหนีความตายได้ และเราไม่สามารถที่จะยับยั้งความตายได้ แต่สิ่งที่เราสามารถที่จะ รับมือกับความตายคือคุณงามความดีเท่านั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่ากุลอินนัลเมาตัลลซีตะฟิรุมิน นะครับกุลมุฮัมมัดอินนัลเมาตัลลซีตะฟิรูนะมินฮุฟะอินนะฮูมุลากีกุม จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดแท้จริงแล้วความตายที่พวกท่านกำลังหนีอยู่นั้นฟะอินนะฮูมุลากีกุม พวกท่านทั้งหลายจะต้องพบเจอกับมันอย่างแน่นอน นะครับเราไม่สามารถที่จะหลีกหนี กับความตายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเอาไว้ฉะนั้นพี่น้องครับสิ่งที่เราทุกคนจะต้องรับรู้และเรียนรู้ไปด้วยกันนั่นก็คือเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพไหน ในสภาพที่เป็นคนดี หรือในสภาพที่เป็นคนปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่อีมานต่ออัลลอฮฺทั้งหลายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะบุดร็อบบะกะฮัตตายะตียะกันยะกีนในซูเราะห์อัลฮิจร อายะห์ที่เก้าสิบเก้า และจงเคารพภักดีต่อพระเจ้าของเจ้าจนกว่าความตายมาหาเจ้าฉะนั้นพี่น้องครับถ้าเราได้ฟังโองการนี้ ได้เรียนรู้ในหลักการนี้แล้ว เราไม่สามารถที่จะละทิ้งอิบาดะห์แม้แค่เพียงเสี้ยววินาที เราจะบอกว่าวันนี้เราละหมาดพรุ่งนี้เราไม่ละหมาดได้ไหมไม่ได้พี่น้องครับ เราจะบอกว่าวันนี้ เราจะออกจากอิสลาม นะครับและพรุ่งนี้ก็เข้าใหม่ นะครับ เราบอกว่าวันนี้เราจะคลุมฮิญาบแต่พรุ่งนี้เราจะไม่คลุมพี่น้องครับ เราจงทำอิบาดะห์ยึดมั่นในหลักคำสอนของศาสนา ฮัตตายะตียะกันยะกีนจนกว่าความตายจะมาหาเจ้าพี่น้องครับ วันนี้เราบอกว่าเราแก่ชราแล้ว เราไม่ต้องละหมาดก็ได้ ได้ไหมพี่น้องครับไม่ได้ วันนี้เราป่วยติดเตียง เราไม่ต้องละหมาดแล้ว ไม่ได้พี่น้องครับ อิสลาม ถือว่า สิ่งใดก็ตามที่เป็นข้อปฏิบัติเป็นภาคบังคับ จะต้องปฏิบัติจนกว่า เราจะเสียชีวิตเราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องครับ เป็นการบอกให้รู้ว่า บุคคลที่ ได้รับชัยชนะนั่นคือบุคคลที่เขากลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่ ตายใน การศรัทธาที่ถูกต้อง ตายบนมุสลิมที่สมบูรณ์ ตายในสภาพที่เราไม่อาธรรมต่อคนอื่นนี่แหละครับคือบุคคลที่ ก็เรียกว่าจุดจบที่งดงามเป็นความประเสริฐอย่างดียิ่งคือการที่บุคคลคนหนึ่งนั้น เสียชีวิตในสภาพที่เขาละหมาดครบถ้วนถือศีลอดปฏิบัติคุณงามความดีอย่างมากมายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรครับพี่น้องอินนะมัลอามาลุบิคอวาตีมิฮาแท้จริงแล้วการงานนั้นขึ้นอยู่กับจุดจบสุดท้ายของมัน ฉะนั้นพี่น้องครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้อง เรียนรู้และก็ให้เราได้รู้ว่าอะไรคือเครื่องหมายที่ดีและจุดจบที่ดีของบรรดาผู้ศรัทธานะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องหลายท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับอยากจะได้รับรู้ว่า อะไรคือเครื่องหมาย ว่าคนคนนี้จากไปในสภาพที่อัลลอฮ์พึงพอใจ นะครับวันนี้ผมจะนำบางประการมากล่าวกับพี่น้องว่านี่คือสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับบรรดาผู้ศรัทธาประการแรกพี่น้องครับสัญญาณแรกก็คือ เครื่องหมายแรกก็คือบุคคลคนหนึ่งที่ เสียชีวิตในหนทางของอัลลอฮ์ที่เราเรียกว่าชะฮีดการสู้รบนะครับออกรบในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพวกเขานั้นถูกสังหารในสนามรบบุคคลเหล่านี้จะได้รับสวนสวรรค์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบุคคลเหล่านี้จะไม่ถูกสอบสวนในหลุมฝังศพเพราะว่าดาบที่ถูกฟันลงบนตัวของเขานั้นเป็นการลดโทษให้กับบรรดาคนที่เสียชีวิตในสนามรบ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะไรครับวะลาตะฮซะบันนัลลซีนะกุติลูฟีซะบีลิลลาฮิอัมวาตา และเจ้าอย่าได้คิดเป็นอันขาดว่าบรรดาคนที่ถูกฆ่าตายในสนามรบในหนทางของเรานั้นจะตาย มิได้แล้วครับบัลอะฮยาอุนอินดะร็อบบิฮิมยุรซะกูนแต่แต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นยังมีชีวิตอยู่ณที่อัลลอฮ์นะกับที่พระเจ้าของพวกเขาในสภาพที่พวกเขาเหล่านั้นได้รับปัจจัยยังชีพ พี่น้องครับวิญญาณของบรรดาคนที่ตายในสนามรบ พวกเขาเหล่านั้นจะได้อยู่ในในกระเพาะของนกตัวสีเขียวนะครับและมันก็บินไปมาแล้วก็จะได้อยู่ในก็เรียกว่า ดวงไฟก็เรียกว่ากระโจมที่แขวนอยู่ใต้ แขวนอยู่ใต้อารัชของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยู่ใต้บัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันเนื่องมาจากความสุขที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับบุคคลที่เสียชีวิตในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับและอัลลอฮฺบอกว่าฟาริฮีนะบิมาอาตาฮุมุลลอฮ์มินฟัฎลิฮ์นะครับพวกเขาเหล่านั้นมีความปิติยินดีกับสิ่งที่อัลลอฮ์นำมาให้พวกเขาวะยัสตะบชิรูนบิลลซีนะลัมยัลฮะกูบิฮิมมินคัลฟิฮิมอัลลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนนะครับเมื่อพวกเขามีความปิติยินดีนะครับและแน่นอนพวกเขาก็ มีความปิติยินดีต่อบรรดาผู้ที่ยังมาไม่ทันพวกเขาซึ่งอยู่เบื้องหลังของพวกเขานะครับจะไม่มีความกลัวใดๆแก่พวกเขาและพวกเขาก็จะไม่มีความโศกเศร้าเสียใจใดๆเลยพี่น้องครับ พี่น้องรู้ไหมว่าความประเสริฐ ของบุคคลคนหนึ่งที่เขาตายในสนามรบแล้วเขาได้รับปัจจัยยังชีพอย่างมากมายนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหะดีษบทหนึ่งบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีมุสลิมพี่น้องครับนบีบอกว่ามาอะฮัดุนยัดคุลุลญันนะยุฮิบบุอัยยัรญิอะอิลัดดุนยาวะละฮูมาอะลัลอัรฎิมินชัยอินอิลลัชชะฮีด พี่น้องครับพี่น้องรู้ พี่น้องรู้หรือไม่ว่า ไม่มีบุคคลใดที่ได้เข้าสวรรค์แล้วพวกเขานั้นอยากจะกลับมาอยู่บนโลกดุนยาอีกครั้งหนึ่ง นอกจากคนที่ตายชะฮีดหมายถึงว่าคนที่เสียชีวิตในสนามรบ เพราะอะไรครับเพราะว่าพวกเขาเหล่านี้นะครับเป็นพวกบุคคลที่อยากจะกลับมาดุนยาอีกครั้งหนึ่งเพื่อต้องการที่จะให้ พวกเขาเหล่านั้นถูกสังหารในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิบสิบครั้งอันเนื่องมาจากเขา รับรู้ว่าความสุขที่เขาได้รับณที่อัลลอฮ์นั้นมันยิ่งใหญ่มาก พวกเขาก็เลยปรารถนาที่จะ มีชีวิตกลับมาดุนยาอีกครั้งหนึ่งเพราะต้องการที่จะให้เขาเหล่านั้นถูกฆ่าในสนามรบเป็นสิบสิบครั้งพี่น้องครับนี่ก็คือประเภทแรกพี่น้องครับและพี่น้องรู้หรือไม่ว่าตำแหน่งของการตายชะฮีดนะครับ นั่นหมายถึงว่ารวมไปถึงบุคคลที่มีความตั้งใจเจตนาแต่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ออกสู้รบก็ตาม หากว่าวันนี้เราเนียดพี่น้องครับเราเนียดด้วยกับใจบริสุทธิ์ นะครับว่าเราจะปกป้องศาสนาเนียดนะครับอยากจะสู้รบเพื่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราไม่ได้ร่วมรบ นะครับ ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในบุคคลประเภทนี้พวกเขาเหล่านั้นจะได้รับตำแหน่งเหล่านี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวปลอบใจพวกเราบอกว่ามันซะอัลลอฮ์อัชชะฮาดะบิซิดกินบัลละกะฮุลลอฮุมะนาซิลัชชุฮะดาวะอินมาตะอะลาฟิราชิ บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม บุคคลใดก็ตามพี่น้องครับที่วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์นะครับ เขาเรียกว่าบิซิดกินด้วยความความสัตย์จริงว่าเขานั้นอยากจะเสียชีวิตในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับด้วยกับใจบริสุทธิ์ และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เขาเหล่านั้นได้รับตำแหน่งเหล่านี้ นะครับถึงแม้ว่า เขานั้นจะเสียชีวิตบนที่นอนของเขาก็ตามนะครับพี่น้องครับให้เราเนียด นะครับเนียดด้วยกับหัวใจบริสุทธิ์ว่าเราเหล่านั้นต้องการที่จะออกรบ เพื่อหนทางของอัลลอฮ์สู้รบในหนทางของอัลลอฮ์และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะมอบตำแหน่งการตายชะฮีดให้กับเราถึงแม้ว่าเราเหล่านั้นจะตายบนที่นอนก็ตามนะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับประการที่สองครับ จุดจบที่ดี นะครับจุดจบที่งดงามนั่นก็คือบุคคลที่เขาตายในขณะที่เขากล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต พี่น้องครับหะดีษบทหนึ่งจากท่านมุอาซรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า มันกานะอาคิรุกะลามิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคลันญันนะห์บันทึกโดยอบูดาฮูด บุคคลใดก็ตามพี่น้องครับที่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นคำสุดท้ายก่อนที่เขาจะเสียชีวิตแน่นอนเขาจะได้สวนสวรรค์ นะครับเหมือนอย่างซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ส่งเสริม ให้สอนกับคนที่กำลังใกล้จะตายกำลังจะสิ้นลมลักกินูเมาตากุมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จงสอนตะละเกนที่เรียกว่าตะละเกนเนี่ยนะครับหมายถึงสอนก่อนที่เขาจะตาย สอนที่เขากำลังจะ วิญญาณจะออกจากร่าง นะครับ และคำคำนี้ก็เป็นคำคำหนึ่งที่จะเป็นการยืนยันถึงการเข้าสวรรค์ของเขา พี่น้องครับ แน่นอนว่า สิ่งหนึ่งที่บรรดาผู้รู้นะครับต่างก็ส่งเสริมที่จะให้เราเหล่านั้นได้กล่าวคำพูดนี้เป็นการสอนตะละเกนให้กับคนที่กำลังใกล้จะตายอันเนื่องมาจากว่าชัยฏอนนั้นจะทำการกระซิบกระซาบยุแย่บุคคลหนึ่ง ที่มันสามารถที่จะทำให้บุคคลหนึ่งนั้นตกนรกพร้อมกับมันได้ กลายเป็นผู้ปฏิเสธได้นะครับฉะนั้นสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลย ส่งเสริมที่จะให้ มุสลิมนั้นสอน นะครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้ก็กล่าวชะฮาดะห์ปฏิญาณตนยืนยันว่าอัลลอฮ์นะครับเป็นผู้เป็นพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่ควรแก่การเคารพสักการะอย่างแท้จริง นะครับและจะต้องละทิ้งสิ่งที่เป็นภาคีทั้งหมด ฉะนั้นพี่น้องครับคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้น เป็นคำพูด เป็นคำปฏิญาณตนยืนยันที่จะทำให้เราได้รับรู้ว่านี่คือการยอมรับในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับและเช่นเดียวกันพี่น้องครับ ตอนนี้เราสามารถกล่าวได้ นะครับแต่ถ้าใครก็ตามที่ไม่สามารถที่จะ กล่าวอย่างเดียวแต่ไม่เข้าใจความหมายนะครับยังขอดุอาต่อสิ่งอื่นนะครับการกล่าวเหล่านั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ไร้ผล นะครับเงื่อนไขต่างๆของมันฉะนั้นพี่น้องครับในหะดีษบทนี้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการที่บุคคลหนึ่งกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก่อนที่เขาจะตายนั้นเป็นเครื่องหมายที่ดีเป็นเครื่องหมายที่จะทำให้เขาได้เข้าสวนสวรรค์แต่ถ้าหากว่าเขามีบาปท่านเชคมิมบาสรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้อธิบายบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่หากว่าเขามีมีความผิดมีบาปเขาก็จะถูกชำระโทษก่อนนะครับแล้วก็เขาจึงจะได้เข้าสวนสวรรค์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่มีบุคคลหนึ่งนะครับถามเชคซอเลห์ฟาวซานฮาฟิซะฮุลลอฮ์นะครับบอกว่า ถ้าคนคนหนึ่งที่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก่อนที่เขาจะตายแต่เขาไม่เคยละหมาดเลยเชคก็บอกว่าการกล่าวคำคำนี้จะไม่ยังประโยชน์อะไรกับเขาเลยเพราะว่าเขาละทิ้งสิ่งที่เป็นเสาหลักของศาสนาพี่น้องครับ นะครับแล้วก็พี่น้องครับบรรดานักอธิบายอัลกุรอานได้อธิบายบอกว่าคำกล่าวนี้ในขณะที่เขากำลังจะเสียชีวิตซึ่งบุคคลหนึ่งนะครับที่เขาจะย่อมกล่าวในในในช่วงที่เขากำลังจะตายนั้นเป็นการบอกให้รู้ว่า ตัวของเขานั้นไม่มีความปรารถนาในเรื่องความโลภความโกรธจิตใจของเขานั้นจะมีความสะพรึงกลัวจะมีความเกรงกลัวต่อความตายที่เกิดขึ้นต่อหน้าของเขาและเขารู้สึกว่าเขานั้นมีความต่ำต้อยและยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้าซึ่งไม่สามารถที่จะเสแสร้งได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษให้แก่บุคคลที่มีความบริสุทธิ์และมีความสัตย์จริงนี่ครับในในขณะที่เขากำลังจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับประการที่สองแล้วนะครับประการที่สาม สัญญาณที่สามพี่น้องสังเกตดีครับถ้าหากว่ามุสลิมมุมินผู้ศรัทธาที่เขากำลังจะตายและเขาตายไปในสภาพที่มีหยดเหงื่ออยู่บนหน้าผาก นั่นคือเครื่องหมายของการตายที่ดี หะดีษบทนี้นะครับรายงานจากท่านบุไรดะห์นะครับได้กล่าว จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอินนัลมุมิน ครับได้กล่าวว่าอินนัลมุมินยามูตุบิอารากินจบีนบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดแท้จริงแล้วมุมิน จะเสียชีวิตพร้อมกับเม็ดเหงื่ออยู่บนหน้าผากของเขานั่นหมายความว่าหากว่าบรรดาผู้ศรัทธาที่เสียชีวิตในสภาพที่เรามีเราเห็นหยดเหงื่ออยู่บนหน้าผาก นั่นเป็นการบ่งชี้ถึงเครื่องหมายที่ดีของการตายไปการกลับไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิหม่ามอัสซินดีได้กล่าวว่า ในความหมายของคำว่าหยดเหงื่อเนื่องมาจากความเจ็บปวด ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างความผิดของเขาที่หลงเหลืออยู่ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจะให้เขาเจ็บปวดทรมานก่อนที่เขาจะสิ้นลมเพื่อต้องการที่จะลบล้างความผิดของบุคคลนี้ นะครับฉะนั้นใครก็ตามที่ถูกลบล้างความผิดก่อนที่เขาจะตายนั่นหมายถึงสัญญาที่ดีสัญญาณที่ดีเครื่องหมายที่งดงามนะครับบางทัศนะบอกว่า เครื่องหมายที่มีหยดเหงื่อบนหน้าผากของผู้ที่กำลัง กลับไปสู่อัลลอฮ์นั้นหมายถึงว่า ศพเนี่ยมีความละอายนะครับนะครับหรือว่าบรรดาผู้ศรัทธานั้นเมื่อเขาได้รับข่าวดีจากอัลลอฮ์เนี่ยเขารู้สึกว่าเขานั้นมีความละอายต่อบาปที่เขากระทำละอายใจที่จะไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันก็เลยเกิดหยดเหงื่อขึ้นมาบนหน้าผากของเขา นะครับนี่เป็นการบ่งชี้ให้รู้ว่าเป็นเครื่องหมายที่ดีของบรรดาผู้ที่กำลังจะจากไป ประการที่สี่พี่น้องครับเครื่องหมายที่สี่ จุดจบที่งดงามนั่นก็คือการเสียชีวิตด้วยกับกาฬโรคนะครับท่านอานัสบินมาลิกได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดว่าอัตตออูนชะฮาดะตุลลิกุลลิมุสลิมบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม มุสลิมทุกคนพี่น้องครับ มุสลิมทุกคนที่เสียชีวิตด้วยกับกาฬโรคนั่นหมายถึงว่าการตายชะฮีด นะครับแต่การตายชะฮีดเหล่านี้นะครับซึ่งจะ ไม่เหมือนกับการตายชะฮีดที่ในสนามรบฉะนั้นพี่น้องครับเราบางคนอาจจะคิดว่าการตายชะฮีด มีเฉพาะในสนามรบอย่างเดียวนะครับแต่การตายชะฮีดด้วยกาฬโรคถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เขาจะได้รับการเรียกว่าการตายชะฮีดการตายในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ แล้วก็ในประการต่อมานะครับประการที่ห้า การเสียชีวิตด้วยกับโรคในท้อง โรคอะไรบ้างพี่น้องครับหะดีษบทหนึ่งรายงานจากท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า หะดีษบทหนึ่งนะครับรายงานจากท่านอบูฮุไรเราะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าว่ามันมาตาฟิลบัตนิฟะฮุวะชะฮีดบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม บุคคลใดก็ตามที่เสียชีวิตด้วยโรคในช่องท้อง นั่นหมายถึงว่าการตายของเขานั้นเปรียบเสมือนกับการตายชะฮีดนักอธิบายหะดีษได้กล่าวว่าโรคในช่องท้องหมายถึงนะครับโรคท้องเสียอาเจียนหรือมีการปวดท้องอย่างรุนแรงนะครับใครที่ตายในลักษณะเหล่านี้ถือว่าเป็นการตายที่เรียกว่าชะฮีดเช่นเดียวกัน นะครับสัญญาณที่หกพี่น้องครับ การตายในสภาพที่ถูกไฟไหม้ไฟคลอกจมน้ำตึกถล่มกาฬโรคแล้วนะครับแล้วก็เป็นโรคเยื่อยุ่มนะครับเยื่อหุ้มปอดอักเสบนะครับเป็นโรคเรียกว่าเยื่อหุ้มปอดอักเสบหรือว่าสตรีที่เสียชีวิตจากการคลอดลูกคลอดบุตรหรือว่าเสียจากการเสียเลือดมากๆอันนี้ก็เป็นลักษณะของบุคคลที่เสียชีวิตที่เราเรียกว่าชะฮีดเช่นเดียวกันนะครับหะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัชชุฮะดาตุคอมซะ บุคคลที่เสียชีวิตที่เราเรียกว่าชะฮีดนั้นมีอยู่ห้าประเภท นะครับประเภทที่หนึ่งอัลมัตอูนนะครับหมายถึงว่าบรรดาคนที่เสียชีวิตด้วยกับกาฬโรควัลมับตูนนะครับคนที่ตายในโรคช่องท้องนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคอาเจียนโรคปวดท้องอย่างรุนแรง วัลอาริกนะครับโรคจมน้ำการจมน้ำนะครับการเสียชีวิตด้วยกับการจมน้ำน้ำท่วมนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการตายในสภาพที่เราเรียกว่าชะฮีดวะซอฮิบุลฮัจญ์นะครับและก็การตายในสภาพที่มีสิ่งของนะครับตกหล่นลงมาทับนะครับหรือว่ามีตึกบ้านช่องนะครับลงมาทับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสภาพของผู้ที่ตายชะฮีดวันชะฮีดุนะครับวะชะฮีดุฟีซะบีลิลละห์และการ เสียชีวิตในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับนี่ก็เป็นห้าประเภทที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงสภาพของคนที่ตายชะฮีด นะครับคนที่ เป็นโรคช่องท้องจมน้ำตึกถล่มไฟไหม้นะครับนี่ก็เป็นบุคคลที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงสภาพของบุคคลเหล่านั้นที่เขาจะได้รับเรียกว่าชะฮีดนั่นเองนะครับฉะนั้นพี่น้องครับ แน่นอนว่าบุคคลคนหนึ่งนะครับที่พวกเขาเหล่านั้นนะครับได้เสียชีวิตในสภาพดังกล่าวนี้แน่นอนมันก็เป็นหนึ่งในเครื่องหมายที่ดีนั่นเองนะครับประการที่เจ็ดนะครับประการที่เจ็ดนะครับซึ่งเป็นประการสุดท้ายนั่นก็คือการที่บุคคลคนหนึ่งนะครับเสียชีวิตเพื่อปกป้องศาสนาชีวิตทรัพย์สินของเขาเนี่ยแน่นอน เขาเหล่านั้นก็จะได้รับเทียบเท่าผลบุญในการตายชะฮีดนะครับหะดีษบทหนึ่งรายงานจากท่านไซด์บินเซดรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามัลกุติลาดูนะมาลิฮีฟะฮุวะชะฮีด ใครที่ถูกฆ่าตายในขณะที่เขาปกป้องทรัพย์สินของเขา แสดงว่าเขาเหล่านั้น จะเรียกว่าชะฮีด มันกุติลาดูนะอะฮลีใครก็ตามที่ตายในสภาพที่เขานั้นปกป้องครอบครัวของเขาและเขาเสียชีวิตหรือว่าเอาดูนะมา เอาดูนะดามีเอาดูนะดีนิฮีฟะฮุวะชะฮีดนะครับในหะดีษบทนี้นะครับพี่น้องครับใครก็ตามที่ตายในสภาพที่เขาปกป้องศาสนาหรือว่าตายในสภาพที่เขานั้นปกป้องครอบครัวนะครับญาติพี่น้องทรัพย์สินของเขาเนี่ยเขาจะได้รับตำแหน่งในการตายชะฮีดเหมือนกันหมดเลยนะครับวันนี้หากว่ามีโจรเข้ามาในบ้านเรานะครับแล้วเราสู้รบกับโจรเนี่ยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอันตรายกับบ้านของเราครอบครัวของเราทรัพย์สินของเราหากว่าเราตายไปแสดงว่าเรานั้นจะได้รับตำแหน่งในการตายชะฮีดเช่นเดียวกัน นะครับนี่ก็เป็นประเภท นะครับเจ็ดประเภทที่ผมนำมากล่าวกับพี่น้องในวันนี้นั่นหมายถึงว่าการที่เราจะเสียชีวิตในหนทางของอัลลอฮ์หรือเสียชีวิตกับภัยพิบัติทางธรรมชาติสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะได้รับความดีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์ทั้งหลายนะครับก่อนจะจากในค่ำคืนนี้นะครับขอให้เราทั้งหลายนั้น ได้รับรู้ว่าการที่บุคคลคนหนึ่งนั้นจะกลับไปอัลลอฮ์ในสภาพที่ดีคือการที่เขาเหล่านั้นจะได้รับการอภัยโทษก่อนที่เขาจะตาย หมายถึงว่าเขาจะได้ทำความดี นะครับเมื่อเขาทำความดีแล้วเขาตายนะครับท่านอิหม่ามอัลมานีบอกว่าหะดีษบทหนึ่งที่เป็นการบ่งชี้ถึงเครื่องหมายที่ดีคือการตายในวันศุกร์ หรือว่าอีกหะดีษหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า ใครก็ตามที่เสียชีวิตในขณะที่เขาถือศีลอดในวันนั้นเท่ากับว่าเขาเหล่านั้นจะได้เข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺทั้งหลายนี่คือเครื่องหมายนะครับบางส่วนที่ผมนำมากล่าวในค่ำคืนนี้นั่นหมายถึงว่าการที่บุคคลคนหนึ่งจะได้เรียกว่าชะฮีดมีอะไรบ้างนะครับผมก็ได้กล่าวเรียนกับพี่น้องไปหมดแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายพี่น้องครับอย่าลืมขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราตายในสภาพที่เราเป็นมุสลิมเป็นมุมินแม้กระทั่งท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามพี่น้องครับ ท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในกุรอานบอกว่าอะไรครับเมื่อนบียูซุฟเนี่ยกล่าวต่ออัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยได้ประทานเนียมัตความเมตตาได้สอนให้ฉันได้รู้เรื่องการทำนายฝันอัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินอัลลอฮ์ผู้ทรงคุ้มครองฉันในดุนยาและอาคิเราะห์และคำดุอาที่ท่านนบียูซุฟกล่าวคือตะวัฟฟะนีมุสลิมาวะอัลฮิกนีบิสซอลิฮีน ขอให้ฉันนั้นได้ตายในสภาพที่เป็นมุสลิมและก็ได้อยู่ร่วมกับบรรดาคนดีทั้งหลาย อย่าลืมขอดุอานะครับพี่น้องเราทำความดีแล้วเราละหมาดแล้ว แต่สุดท้ายนะครับเราอย่าลืมที่จะขอดุอาให้เรานั้นตายในสภาพของการเป็นมุสลิมเพราะนี่คือชัยชนะนี่คือความสำเร็จนะครับตัวอย่างสุดท้ายพี่น้องครับแต่ละอามิดบินซาบิตบินอับดุลลาห์บินซุเบร ในขณะที่ท่านละหมาด รอฟอายะไดนะครับยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอัลลอฮุมะอินนะ อัลลอฮุมะอัสอัลุกันมีตะตัลฮัสนะพี่น้องครับ ท่านอามิร บินซาบิตซึ่งเป็นหลานของอับดุลลาห์บินซุเบรเนี่ยนะครับยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้พระองค์นั้นให้ฉันนั้นได้เสียชีวิตในสภาพการเสียชีวิตที่ดีด้วยเถิด และบรรดาลูกๆก็ถามว่ามาเฮียมีตะตัลฮัสนะอะไรคือการตายที่ดี ท่านอามิดก็บอกกับลูกก็ว่าการที่ฉันนั้นจะได้ตายในสภาพที่ฉันนั้นกำลังสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับในขณะที่ท่านอามิดนั้นละหมาดปรากฏว่า ท่านอามิดนั้นได้เสียชีวิตในขณะที่ท่านสุญูดในการละหมาดมักริบอัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับนี่คือดุอาที่ท่านอามิดนั้นวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนั้นได้เสียชีวิตในขณะที่ละหมาดในขณะที่เข้าเฝ้าต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นพี่น้องครับอย่าลืมดุอาให้เราต้องให้เราทั้งหลายนั้นได้กลับไปสู่อัลลอฮ์ในสภาพของคนดีอย่าได้กลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพของคนที่ปฏิเสธนะครับคนทิ้งละหมาดคนไม่ปฏิบัติตามหลักการของศาสนาหากว่าใครที่กลับ ไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่ถูกลบล้างความผิดแสดงว่าเขาเหล่านั้นจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ สุดท้ายนะครับขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บั้นปลายชีวิตของเรานั้นเป็นบั้นปลายชีวิตที่ดีอัลลอฮุมะอะฮซิลอากิบะตะนาฟิลอุมูริกุลลิฮานะครับให้ทุกอย่างในชีวิตของเรานะครับตอนจบนั้นเป็นทุกอย่างที่งดงามที่สวยงามวะอายิสนามินคิซิดุนยาวะอาซาบิลอาคิเราะห์นะครับแล้วก็ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องเราให้พ้นจากความอัปยศในดุนยาและการลงโทษในโลกหน้าด้วยเถิดนะครับอย่าลืมขอดุอานะครับอัลลอฮุมะอะฮซิลอากิบะตะนาฟิลอุมูริกุลลิฮานะครับวะอายิสนามินคิซิดุนยาวะอาซาบิลอาคิเราะห์นะครับขอให้บั้นปลายชีวิตของเรานั้นเป็นเป็นบั้นปลายชีวิตที่งดงามที่ดีงามแล้วขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือเราปกป้องเราดูแลเราไม่ให้เกิดความอัปยศในดุนยา ในโลกหน้าด้วยเถิดนะครับขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้กับพี่น้องทั้งหลายที่เข้ามารับฟังในค่ำคืนนี้ครับก็จากลาไว้เพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์